อ้าวพาเด็กน้อยมา เที่ยวงานแข่งเรือครับ นี่ก็ คอนเสิร์ตอยู่ข้างๆนะครับ ก็ ปิดม่านหมดแล้ว บังล้อมสังกะสีหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย ผลไม้เคลือบแก้ว นี่จัดช็อกโกแลต มีแมงด้วยแมงกิน <laughs> นี่เสียบไม้นี่มานี่ชุบแข็ง จะได้ผิวสวย โอ้มวนเนี่ย ตัว ฮะ บิงโก้บิงโก้ ปลาโป่งกว่า อร่อยไหม ฮะอร่อยไหม กินได้หรือเปล่า บ้านแค่ดอน ขี่รถไฟนะ เราจะไปขี่รถไฟอ่ะ เอาตัวเนี้ย เอาตัวนี้ไหม ซื้อเอานะไม่ใช่โยนเลยซื้อเอา
กดละ พี่ฟางดูพ่อหน่อยปิดตาหน่อยลูก โอ้ย โอ้ย
สู้เด็กไม่ได้ เอาไปป่าเลย